ทอป นรากร เล่าถึงชีวิตที่ไม่คิดจะดังแบบนี้ และลบภาพจำหมอลำไม่ได้ต้อยต่ำอย่างที่บางคนพูด ทอป นรากร พระเอกระเบียบวาทะศิลป์เผยมุมมองปรากฏการณ์หมอลำฟีเวอร์ ลบภาพจำอาชีพที่ไม่ได้ต้อยต่ำอย่างที่หลายคนคิด เล่าถึงชีวิตที่ดังเพียงชั่วข้ามคืน ฝ่าคำสบประมาทจะทำได้เหรอพร้อมเส้นบางๆระหว่างตนเองกับแฟนคลับที่รักจนลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัว ในช่วง สามสี่ ปีที่ผ่านมาสำหรับความฟีเวอร์ของแวดวงหมอลำที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าตอนนี้กลายเป็นโชว์ที่เรียกได้ว่า ไปลงพื้นที่ที่ไหนก็ม่วนอีหลีซะเหลือเกิน จนเกิดมาเป็นภาพยนตร์เรื่องฮักเจ้าอีหลีที่รวมเอานักแสดงชื่อดังทั้งวงการบันเทิงไทยและวงหมอลำ หนึ่งในนั้นคือทอป นรากร กันจันทึก พระเอกเบอร์ต้นๆของวงระเบียบวาทะศิลป์ที่ในชีวิตจริงจะสวมชุดเพชรเป็นพระเอก แต่มาในเรื่องนี้ต้องรับบทเป็นตัวร้าย ความท้าทายกับบทบาทของการเล่นหนังเรื่องแรกของเขาก็ได้พิสูจน์ให้ทุกคนได้ชมกันในภาพยนตร์ไปแล้ว แต่กว่าจะมีวันนี้เส้นทางความดังของทอป นรากรไม่ได้มาง่ายๆ แม้จะดังเพียงชั่วข้ามคืน แต่กว่าจะดังก็ต้องฝ่ากระแสคำดูถูกต่างๆนานาพร้อมชีวิตที่ไม่คิดว่าจะมีคนรักมากขนาดนี้ จากนักร้องเดินสายสู่เส้นทางพระเอกหมอลำที่มาพร้อมกับคำดูถูก การเป็นพระเอกหมอลำของผม เริ่มจากพอเราจบปริญญาตรีเราก็ไปเป็นพระเอกหมอลำเลย การไปเป็นพระเอกหมอลำที่ขอนแก่น ต้องพูดสำเนียงแบบขอนแก่น เพราะพื้นฐานเราเป็นโคราช และด้วยความที่ชอบฟังชอบร้อง เราฟังมาตั้งแต่เด็กๆ หมอลำรุ่นเก่าๆ สมจิตบ่อทองก็ฟังมาตลอด ความคาดหวังของผมคืออยากจะขึ้นไปร้องเพลงบนเวทีหมอลำ เราก็นั่งไลฟ์สดอยู่บ้าน ซึ่งเราก็มีแฟนคลับบางส่วนที่ติดตามมาจากที่เราไปประกวดร้องเพลง แฟนๆที่เราที่ดูเราเขาก็เป็น เอฟ ซี ของระเบียบวาทะศิลป์ เขาก็ทักมาว่าอยากให้ไปอยู่วงระเบียบ เอาโปรไฟล์ของผมไปแนะนำให้พ่อเอ๊ะดู พ่อก็สนใจอยากได้มาร่วมงาน ซึ่งสำเนียงอีสานแบบขอนแก่นไม่ได้เลย และมีโอกาสเจอกับพ่อแต่พ่อไม่ได้คาดหวังนะ พูดว่าไม่รู้เราจะทำได้ดีแค่ไหน พ่อก็ส่งวิดีโอหมอลำ เราก็ร้องและก็ส่งให้พ่อตรวจเลย พ่อก็บอกว่ามันก็ได้อยู่นี่ ก็เริ่มมีความจริงจัง วันหยุดที่พ่อไม่มีงาน ก็ให้ผมเดินมา เดินทางมาเจอกัน จากโคราชไปขอนแก่น ขนาดคนที่เขาติดตามเราจากการเป็นนักร้องลูกทุ่งที่เดินสายประกวด เขายังอึ้งอยู่เลยว่าไปเป็นพระเอกหมอลำได้ไง ซึ่งผมก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกันว่าเราไปเป็นได้ไงวันนี้เราเป็นพระเอกหมอลำแล้วหรอ แต่ย้อนกลับไปตอนเด็กผมชอบร้องเพลงหมอลำมากกว่าลูกทุ่ง แต่ครูสอนร้องเพลงตอนสมัยมัธยม เขาชอบพาผมไปแข่งร้องเพลงลูกทุ่ง และวันแรกที่ได้ขึ้นเวทีระเบียบวาทศิลป์คือผมได้ซ้อมมาก่อนที่จะเปิดตัว ทางคณะเตรียมวางแผนและเปิดตัวผมในฐานะพระเอกหมอลำเลย และก่อนจะได้เปิดตัว ได้มีการมาออกรายการต่างๆ ก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์เยอะ ส่วนมากจะเป็นคำสบประมาทเรา เป็นคำดูถูกว่าเราลำได้เหรอ ใส่ชุดเพชร จะใส่เหมือนเหรอ ใส่ขึ้นเหรอ มีแต่คำพูดดูถูก ไม่มีใครรอเราเลย ไม่มีใครจะรอเราเลย ไม่มีใครคาดหวังเลย แต่พ่อก็ให้กำลังใจว่าสิ่งที่เขาพูดมา และเราทำได้ มันจะลบคำสบประมาทเหล่านั้นได้หมดเลย feedback ที่เขาด่ามันจะกลายเป็น เป็นเรื่องดีเลย ส่วนตัวเราพอได้ยินแบบนี้ยิ่งต้องทำให้ได้เลย เหมือนคำดูถูก เราเจอมาเยอะแล้ว มันสอนให้เราได้รู้ว่าสิ่งที่คนพูดมา อย่าให้มันมาบั่นทอนเรา เราต้องทำให้ได้ ซึ่งคำที่นี้จำขึ้นใจ ว่ายังไงผมก็รำไม่ได้ ยังไงผมก็ทำไม่ได้ ยังไงก็ใส่ชุดเพชรไม่หล่อ ฝังใจผมมาก ผมก็ทำทุกอย่าง แม้จะรำไม่เก่งเท่าหมอลำรุ่นพี่ แต่เราก็ต้องทำให้ได้ เราได้รับฉายาว่าเป็นพระเอกหมอลำสำเนียงอ้อน เสียงหวาน รำเป็นเอกลักษณ์ เป็นตัวของตัวเอง หลับตาฟังหรือว่าไปเข้าห้องน้ำ พอได้เสียงได้ยินเสียงขึ้นมาก็รู้ว่าเป็นเสียงของเรา ซึ่งกว่าจะได้มาแบบนี้มันยาก และวันที่จะขึ้นเวทีระเบียบ เป็นวันที่ผมกดดันและตื่นเต้นที่สุดในชีวิต เพราะมีทั้งร้อง รำกร รำเต้ย แต่พอผ่านมาผมโล่งเลย จำได้เลยว่าวันที่ แปด ตุลาคม เมื่อสามปีที่แล้วที่จังหวัดขอนแก่น มันเป็นความทรงจำที่ดีมาก feedback ที่เคยด่ากลับเป็นการชื่นชมเราว่าดีว่าเก่ง ทุกคนมองด้วยความไม่คาดหวัง แต่เขามาเห็นเราในวันนั้น ที่อาจจะทำได้ไม่ดีนัก แต่อยู่ในเกณฑ์ที่ทำได้ เขาเลยคิดว่าไม่คาดคิดว่าจะทำได้ขนาดนี้ ในความคาดหวังของคนดู ทุกคนกลับให้ กับใจเราว่าสู้ๆ ให้กำลังใจเราและทำให้ดีกว่านี้มากๆ ต้องฝึกไปเรื่อยๆ จะเก่งไปกว่านี้ กลับกลายเป็นพลังบวกในชีวิต การเป็นพระเอกหมอลำทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปมาก กับการที่เราไม่เคยมี อย่างมีแฟนๆที่ตาม support เราในทุกๆเรื่อง ทุกวันนี้ก็มีและมากขึ้นกว่าเดิม และความเป็นอยู่ในครอบครัวก็ดีขึ้น เราสามารถพาแม่ผ่านจุดที่ลำบากมากที่สุดในชีวิตมาได้ เพราะด้วยแม่ผมเป็นคุณแม่เลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงลูก เลี้ยงผมกับน้อง หาเงินคนเดียว กว่าจะเรียนจบปริญญาตรีมาได้ แม่ต้องสู้มากแค่ไหน ต้องเป็นหนี้ส่งผมเรียน ซึ่งเราก็บอกแม่เสมอว่า ทอปไม่ต้องเรียนก็ได้นะแม่ แต่ความฝันของแม่คืออยากให้ผมเรียน อยากให้ลูกได้จบปริญญา พอเรียนจบ และทอปไปทำอะไรก็ได้ และการที่เราไปเป็นพระเอกหมอลำแม่ก็มีความกังวลในใจ เขาก็อยากให้เราทำงานที่มั่นคง ทำราชการตามความคิดของเขา แต่ส่วนหนึ่งเขาก็สนับสนุน เพราะเขาก็ชอบดูหมอลำอยู่แล้ว แม่ก็ติดตามเป็นแฟนคลับพ่อเอ๊ะ ซึ่งถามว่าเราต้องแลกอะไรบ้างสำหรับการเป็นพระเอกหมอลำ ผมว่าไม่ต้องแลกอะไรนะ มันใช้ชีวิตตามสบาย แต่มันต้องทำงานทุกวัน ปรับเปลี่ยนระบบการใช้ชีวิตที่จะเปลี่ยนไป การพบปะผู้คน หลายคนอาจจะมองว่าการเป็นพระเอกหมอลำ จะได้เจอคนเยอะๆ แต่จริงๆ ได้เจอผู้ชมหน้าเวทีเยอะอยู่แล้ว อยู่หน้าเวทีแต่ไม่มีโอกาสได้คุย เพราะช่วงชีวิตที่จะได้เจอผู้คนในตอนกลางวัน แบบที่คนอื่นเขาใช้กัน แต่เราไม่มีเลย แม้กระทั่งเวลากลับบ้าน มีโอกาสน้อยมากต่อปีที่จะได้เจอหน้าแม่ ซึ่งถ้าจะได้เจอแม่ก็คือต้องเล่นใกล้ๆบ้าน แม่ก็จะมาหา จะง่ายกว่าด้วยซ้ำ สิ่งที่มันเกิดขึ้นเราต้องยอมรับ เพราะมันเป็นอาชีพที่เราเลือก มันเป็นศาสตร์เป็นศิลป์ที่เรารัก เรามีความรู้สึกว่าต่อให้ต้องปรับเปลี่ยนอะไร และเราทำแล้วมันมีความสุข ไม่อึดอัด มันจะสบายใจกว่าที่เราต้องทำงานในสิ่งที่เราไม่อยากเป็น เราต้องทำงานและได้รับความรักในทุกๆคืน เราจะสัมผัสได้มากกว่าศาสตร์อื่น หลายคนถามผมว่าต้องดูแลแฟนคลับยังไง หรือว่าต้องมีอะไรให้เขายังไง หรือต้องดูแลเอาอกเอาใจเขายังไง ผมต้องบอกว่าตรงนี้ไม่มีเลย ถ้าเกิดเราวางตัวเป็น วางตัวเป็นตัวของตัวเองตั้งแต่แรก จะไม่ค่อยเข้าหาแฟนเพลงเท่าไหร่ เราก็จะอยู่ของเราแบบนี้ โฟกัสที่หน้าเวที แสดงให้ดีที่สุด ให้เขาชอบ ให้เขาเห็นและชื่นชม และโอกาสที่แม่ๆจะมาหาผม ผมต้อนรับทุกคนเสมอ ทุกคนสามารถมาหาผมหลังเวที จะไม่ค่อยมีโมเมนต์ส่วนตัวที่จะไปทานข้าวกัน สำหรับผมแทบไม่มีเลย คือใกล้ที่ไหนมาหาได้เลย แต่ก็จะมีบางบุคคล ที่พยายามเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเรา อย่างครอบครัวของเรา ผมเลือกที่จะพูดและบอกเขาโดยตรงเลยว่า ผมไม่โอเคกับตรงนี้นะครับ ถ้ารักผมก็อยากให้ชีวิตปกติทั่วไป ถ้าเกิดมาอยู่ในพื้นที่ส่วนตัว ผมรู้สึกไม่โอเค แต่ผมดีใจนะ ว่าที่พี่ชื่นชอบผมและรักในผลงานผม แต่ขอพื้นที่ส่วนตัวของผมไว้ ซึ่งถามว่ามีไหม มาถามแม่ผมเรื่องพ่อของผม ซึ่งอย่างที่บอกไปแล้วว่า แม่ผมเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยว มันคือเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวรวมไปถึงเรื่องความรัก ถามว่าเรามีแฟนหรือยัง ซึ่งจริงๆเราไม่มีหรอก แต่มันก็เป็นการลุกล้ำเข้ามาในพื้นที่ส่วนตัวของเรา แต่ทอปก็ว่าการที่วางเราวางตัวแบบชัดเจนตั้งแต่แรก มันก็จะดีต่อภาพรวมทั้งหมด เวลาที่แฟนๆมองว่าทุกคนก็จะเสมอภาคกัน ทุกคนมีสิทธิ์เท่ากันในการเข้าหาผม ซึ่งเราก็ไม่อึดอัดสำหรับการที่คนรักเรา มันทำให้เวลาเราเจอปัญหาอะไรมันจะกลายเป็นพลังบวกส่งมาให้เราทันที ปรากฏการณ์หมอลำฟีเวอร์และความทรงจำที่ดังเพียงชั่วข้ามคืน ยกระดับหมอลำ จนแตะถึงคำว่าฟีเวอร์ ลบทุกคำสบประมาททุกวันนี้คนรู้จักหมอลำมากขึ้น ผมกับพ่อเอ๊ะไม่ได้คาดหวังว่ามันจะเกิดปรากฏการณ์ขนาดนี้ ว่าจะรวดเร็วขนาดนี้เป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆได้ขนาดนี้ เราไม่ได้เป็นพระเอกหมอลำตั้งแต่แรกไม่ได้มีพื้นฐานอะไรเลย คนในวงการหมอลำ แทบจะไม่รู้จักเลยว่าทอป นรากรคือใคร แค่รู้จักว่ามาจากวงการลูกทุ่ง แต่พอมาได้พัฒนาอย่างหนักผลงานหน้าเวทีแฟนๆได้เห็นเขาก็ยอมรับและชื่นชมอย่างที่บอกว่า หลังวันที่ แปด ตุลาคม ชีวิตผมเปลี่ยนไปเลยเห็นได้ชัดในโซเชียล จากที่คนกดไลค์หลักร้อยเปลี่ยนเป็นหลักหมื่นในชั่วข้ามคืน และตอนนี้หมอลำก็ไปได้ทุกที่ ทำให้คนสมัยใหม่กล้าที่จะเป็นหมอลำมากขึ้น หลายคนอาจจะชอบหมอลำ แต่เป็นคนภาคอื่นจึงไม่กล้ามาทำอาชีพนี้ แต่ในวันนี้ทุกคนที่สามารถมาแสดงหมอลำได้เพียงแค่ใจรัก อย่างแฟนคลับผมก็มีคนภาคกลางและกรุงเทพ แม้จะฟังไม่ออก แต่พอเขาได้เปิดโลกใหม่ กลับกลายชอบหมอลำไปเลย อย่างทุกวันนี้หมอลำในปัจจุบันยกระดับขึ้นมาสูงมาก วัดจากความความนิยมของคนสังเกตได้จากวัยรุ่นทุกเพศทุกวัยของทุกภาค ชอบดูหมอลำมาก บางคนฟังไม่รู้เรื่อง แต่เพียงแค่มาดูหมอลำหน้าเวทีแล้วสนุกได้เต้น ได้กระโดด เหมือนได้ปลดปล่อย และการที่ต้องใช้คนเยอะในการแสดงก็เพราะว่าทำให้ทุกคนได้สนุก ทุกคนจะได้รู้สึกคุ้มค่ากับบัตรที่ซื้อมา ซึ่งหลายคนอาจจะมองว่าการจ้างหมอลำวันหนึ่งมันแพง สองสามแสนแพง แต่ถ้าบวกว่าทั้งค่าบุคลากรค่าน้ำมันค่าเดินทางมันไม่ได้แพงเลย และตอบโจทย์ด้วยทุกอย่างมันต้องเต็มที่ ตอนแรกที่มาเป็นหมอลำ แรกๆยังคิดว่าจะมีคนมาคล้องพวงมาลัยเราจริงเหรอ แต่ในความฝันก็อยากมีภาพนี้เหมือนกันนะ ซึ่งครั้งแรกที่ได้พวงมาลัยก็หลักพันหลักหมื่น แค่เขามาคล้องพวงมาลัยก็ดีใจแล้ว เราได้พวงมาลัยจริงๆแล้ว ทุกอย่างมันเกิดเกินคาดทุกอย่าง ไม่คาดคิดว่าทุกคนจะให้การต้อนรับ ไม่คิดว่าพ่อจะให้โอกาสเราขนาดนี้ เชื่อใจเรา ให้เรามาเป็นพระเอกหมอลำของวง เพราะระเบียบวาทศิลป์คือวงหมอลำที่มีมานานกว่า ห้าสิบหกสิบ ปี และหมอลำรุ่นพี่เขาก็มีชื่อเสียงทุกคน ซึ่งไม่คิดว่าวันหนึ่งจะมาเป็นเรา ผมว่าหมอลำไม่มีวันตาย เพราะตอบโจทย์เรื่องความสนุก และมีวัฒนธรรมในเรื่องการลำต่อกลอน วัยรุ่นทุกคนก็ฟัง ตอบโจทย์ได้มาก หมอลำของเราไปได้ทุกที่ ยกระดับมาถึงจุดนี้ หลายคนเมื่อก่อนอาจจะมองว่าชีวิตหมอลำต่ำต้อย แต่ทุกวันนี้ทุกคนได้เปลี่ยนความคิดนั้นไปแล้ว ชีวิตหมอลำต่อให้ลำบาก แต่ก็ทำให้ครอบครัวสบาย และเป็นอาชีพที่สุจริต สร้างความสุขให้คนได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความสุขไปด้วย ขอบคุณข้อมูลจาก เอ็ม จี อาร์ ออนไลน์ และขอบคุณภาพจาก ทอป นรากร แฟนเพจ